มาพบกับช่วงต่อมาของฟังสบายทีนะครับผมพบกับคุณตั้มชลิตขัวทองเช่นเดิมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาก็ช่วงนี้อย่างที่บอกกันไว้ครับ Flash drive นักส
นักสืบื
บอืม
นะ
ก็แบ็คแฮมเมอร์ก็ยังอยู่กับเราด้วยนะสวัสดีจ้าแบ็คแฮมเมอร์นะจ๊ะขอ
ยังอยู่ยังอยู่ฮะยังอยู่ฮะ
ขอเอฟเฟกต์มาหน่อยครับแบบเอฟเฟกต์ที่น่ารักน่ารักหน่อยนะจ๊ะ โอ้โหเสียงน่ากลัวมากเลยเออเอาผมชอบเสียงต่อยของอันนี้มากเลยนะคุณตั้มครับผม
เออ
โอ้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 โห
โอ้โห
เจ็บน่าดูเลยอย่างนี้นะครับ
ฮะฮะ
แม่วันนี้ Flash drive นักสืบนะครับสำหรับใครที่ สนใจการแอบบันทึกเสียงหรือไม่ได้แอบอ่ะ
จบ
ก็
อืม
ไหนๆนะครับขอมาโชว์กันเลยครับวันนี้เรามารูปแบบของเสียงเหมือนเช่นเคย
นะฮะ
คุณคิดไว้ว่าเป็น เออนี่มัน Flash drive โบราณเลยนะใช่ป่ะรูปละ
โบราณเหมือนลีเดอร์ฮะ
รูปร่างเหมือน Flash drive สมัยตอนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเมกหกสิบสี่เมกเลยนะ ใช่ไหม
ร้อยยี่สิบแปดเมก
เออหกสิบสี่เมกอะ
มันมีเล็กกว่านี้นะฮะ
สามสองเออ
สามสองไม่มีแล้วสามสองสามสองกิก
ไม่ ตอนตอนพี่พี่ซื้ออะตัวแรกของพี่ที่พี่มีอะพี่พี่ซื้อหกสิบสี่แล้วก็สองร้อยห้าหกเมกอะ
โอ้โห
เมกนะเมกเมก
เมกนะ
อ่าเมกนะ
อ่า
ไม่ใช่กิกนะ
โห
พี่มีตัวตัวสองร้อยห้าสิบหกเมกอะอยู่อ่า
เมก โอ้โห
ของคิงตันจำได้เลยลักษณะเนี่ยเกือบคล้ายเลย แบบนี้เลย
อืม ฮะ
แล้วก็เปิดฝาได้ตัวนี้เปิดได้ไหม
ได้
ปึ๊บอ้าว นี่มันคิงตันสมัยนะนี่นี่ไปหยิบจากบ้านพี่มาเปล่า
ไม่ไม่ใช่เลย
นี่ไปหยิบจากบ้านพี่มาแล้วก็เนี่ยมีมีที่ห้อยด้วยอ่ะเอาไว้เอาไว้ห้อยได้เนี่ยดูดิ
ผมยัง เอ้า เอ้าผมไม่รู้ว่าบ้านพี่อยู่ไหน
อ้าวนี่มัน Flash drive ชัดๆอ่ะแล้วมัน
อืม ไม่มีที่ห้อย
อ้าวแล้วด้านข้างนี่มีอะไรเนี่ยมีสวิตช์ดันดันเหรอ
เอา ใช่ครับ
อ่าด้านข้างนี่สวิตช์
ลองดันนี้
อ่าดันดัน อ้าวโอ้ยโอ้ยไม่ใช่
ฮะ อะไร
อ้าวดันแล้วดันแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ้าว
อ่ะ
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ดันแล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็มาจะอัดเสียงให้เราเลยฮะ
ฮะอ่ะเดี๋ยวนะครับตอนนี้อันนี้เราเปิดจริงแล้วใช่ไหมครับ
ครับเปิดจริงเลยฮะ
อ่ะอ่ะเราผมสมมุติว่าคุณตั้มเปิดแล้ววางไว้กับโต๊ะอ่าปกติมันต้องเอาฝั่งไหนขึ้นอ่ะ
ทางไหนก็ได้
ฝั่งไหนก็ได้นะครับอ่ะ
สี่รอบที่ทางเลยเอา
อ่ะสวัสดีครับตอนนี้นะครับผมก็เราก็จะมาเอ่อเราจะมาพบกับคุณหม่อมถนัดแดกครับสวัสดีครับคุณหม่อมถนัดแดกครับ
ฮะ ไม่ใช่แล้ว
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ
อืม
สวัสดีครับพี่พีทอีทแหลกครับผม
ครับไม่ใช่ครับ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
สวัสดีครับคุณเอ่อ ชันบรณะฮิรอนครับผม
เออไม่ใช่ครับ
อ้าวไม่ใช่
ปล่อยเขาไปเถอะ
สวัสดีครับคุณ เอ่อเต็มเต็มเต็มมี่ คนเห็นผีครับผม
ฮะ อะไรเหรอ
อ้าว
แล้วนี่ยกยก
ช่วงช่วงนี้คนดังเขาเยอะ
นี่ยกมาแต่ละคนนี่คือ มึนมึนตึ๊บหมดเลยแต่ละคนเนี่ยไม่ไม่เข้าใจว่า
เอาเหรอ ช่วงนี้เขามีแขกรับเชิญค่อนข้างเยอะนะ
อืม
เออ ซึ่งซึ่งตอนนี้เราเราก็บันทึกเสียงไว้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายรายการนะครับผมผมจะเอาเสียงที่ถูกบันทึกลงในเนี้ย
ฮะวัน ฮะ
ไปเปิดในท้ายรายการให้เพื่อนๆฟังไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางทีมงานจะทันไหมอ่ะแล้วยังไงครับถ้าผมจะหยุดอัดอ่ะคุณตั้ม
ฮะ ก็ดันสวิตช์ลง
ไหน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 ผมขอดันผมขอดันอ่า
ดันเลยฮะเดี๋ยว
อ่าอ่า
เอ่อแป๊บนึง
อ้าวอยู่ไหนครับตอนนี้ เอาวางเครื่องอัดแล้วเครื่องอัดอยู่ไหนคราวนี้ไม่รู้โดนโดนแฮปไปแล้วครับผม
ไม่ อ๋ออยู่นี่
อ่าอ๋อนี่ครับดันปึ๊บแค่นี้
ครับแค่นี้แหละฮะ
คือวิธีสังเกตง่ายๆนะครับอ่าถ้าคุณเปิดฝา Flash drive ออกมาเนี่ยครับ แล้ว ถ้าคุณสวิตช์เนี่ยถ้าคุณดันไปทางตัวหัว ยู เอส บี เนี่ย
ฮะ
แสดงว่าเปิด
ครับ
แต่ถ้าดันกลับมาก็คือปิด
ฮะ
หลักการของเขาคือแค่ดันสวิตช์ปุ๊บ การบันทึกเสียงจะถูกบันทึก
โดยอัตโนมัติ
ทันที และถ้าดันสวิตช์ลง
มันก็หยุดเลยอ่ะ
มันก็หยุดบันทึกเสียงเลย
ครับ
แค่นั้นเลย
ครับ
แล้ว มันเก็บความจำไว้ที่ไหนยังไง
Memory card ครับ
อยู่ไหนอะเมมอะ
นี่ฮะ
ไหนไหนไหนคุณตั้มคุณตั้ม
สังเกตร่องนี้ไหม
ผมผมเป็นคนหาร่องหารูไม่ค่อยเก่ง
เหรอ
เป็นคนเขาไม่เข้าถึงเข้าร่องเข้ารอย
ไม่เข้ารู
อืม
นี่ รูอยู่นี่
อ่า
ใช้เล็บดันเข้าไป
อ่าคุณตั้มลองลอง ลองดันครับ
อ่า
ตัวนี้ใส่ ไมโคร เอส ดี card
ยู เอส บี Micro เอส ดี card
ขนาดเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
สามสองฮะ
สามสองเท่า
ไม่เกินสามสองนี่
ไม่เกินสามสองอ๋อก็ใส่แปดกิกสิบกิกอ๋อ
นี่ฮะ
คืออ่าเราถ้าเราไอ้นั่นเราก็อ๋อมันมันเป็นแบบกดแล้วเด้ง
ใช่ครับ
อ๋อ คือพูดง่ายๆมันตอนที่ซื้อมามีการ์ดให้ไหม
ไม่มี
ต้องมาซื้อการ์ดอีก
ใช่
เขาไม่มีการ์ดมาให้เราก็ซื้อการ์ดมาเสียบใส่ตรงนี้ปั๊บ
ครับ
อ่าเอ๊ะมันเสียงติดๆเมื่อกี้มาจาก
จากไหน
ของคุณตั้มหรือเปล่า
ก็นึกไม่ออกว่าไงว่ามาจากไหน
อ่าไหนไหนคุณตั้มลองกดเข้ากดออกมันจะมีเสียงติดๆให้เรารู้ไหม
ไม่รู้นะฮะ
มันไม่น่ามีลำโพงนะ
ไม่รู้เลยฮะเราจะไม่รู้เลยว่า
อ่า
ว่าอ่า
มันอัดหรือไม่อัด
มันอ่านหรือไม่อ่าน
คือถ้าถ้าเรามองเห็นน่าจะมีน่าจะมีแสงไฟไหม
ใช่
อ่าว่าเปิดหรือปิด
ฮะ
ตัวนี้คุณตั้มเรียกกันว่า Flash drive นักสืบ
เออ
แค่เปิดสวิตช์ปุ๊บ
มันอัดเลย
อัดเลย
นะฮะ
ปิดสวิตช์ปุ๊บ
มันก็หยุด
แล้ว กดอัดกดหยุดกดอัดกดหยุดเนี่ย มันทำงานได้ไงมันต้องมีแบตดิ
ตัวนี้เนี่ย เอ่อใช่ครับ แต่ถ้าเสียบคอมหนึ่งครั้งมันก็ชาร์จแบตไปในตัวฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมไม่มีคอมอ่ะผมมีแต่อะแดปเตอร์ Samsung iPhone
เออ
มันน่าจะชาร์จได้ไหม
ไม่แน่ใจนะเพราะผมยังไม่เคยชาร์จ
อ่า คุณตั้มลองเอาไปชาร์จกับคอมพิวเตอร์
ฮะประจำ
แล้วต่อต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยคุณตั้มเสียบชาร์จนานไหม
ไม่นาน
ประมาณประมาณ
ก็โอนถ่ายข้อมูลเท่ากับมันชาร์จไฟแล้วฮะ
แค่โอนถ่ายข้อมูลก็ชาร์จไฟ
ฮะมันมันก็ชาร์จไปในตัวฮะ
แล้วปึ๊บอย่างนี้ปั๊บ มันพอชาร์จไฟแล้วครั้งหนึ่งเขาบอกว่า บันทึกเสียงสูงสุด ได้นานเท่าไหร่
ยี่สิบห้าชั่วโมง
ไม่มันมันคือวงยี่สิบห้าชั่วโมงไม่ใช่แล้วคุณตั้มอันแค่นี้ยี่สิบห้าชั่วโมง
ใช่
ดูโอลิมปัสสิโอลิมปัสยังไม่รู้จะถึงยี่สิบห้าหรือเปล่า
อืม
ฮะ
ก็เนี่ยผมยังไม่มีเหตุการณ์ที่จะอัดอะไรเป็นยี่สิบห้าชั่วโมงเลยเขาก็เลยยัง ยังไม่แน่ใจว่า
อืม
มันจะได้ขนาดนั้นหรือเปล่า
ไหนไหนขอดูอีกทีครับขอดูอีกที
นี่ฮะ
นะหาไม่เจอมันมันเหมือน Flash drive นะครับคุณอย่าไปสับสนนะ แต่จริงๆตัวนี้ก็ทำตัวเป็น Flash drive ได้เลย
ฮะ
เพราะว่าเมื่อเสียบการ์ดตัวนี้ลงไป คุณสามารถที่จะถอดฝาตัวนี้แล้วไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ พี ซี Notebook ที่ช่องยู
ใช่ครับ
เอส บี ปกติ ยู เอส บี เอ ปกติเนี่ย แล้วมันจะกลายเป็นเหมือน
ฮะ Flash drive นี่แหละ
Flash drive ตัวหนึ่งไปเลย
ฮะ
หรือก็เป็นเหมือนตัวอ่าน เอส ดี ตัวอ่านเป็นอ่านการ์ด
ฮะตัวอ่านการ์ดนั่นแหละ
ตัวอ่านการ์ดนี่แหละตัวนี้คือเหมือนตัวอ่านการ์ด
ครับ
micro เอส ดี การ์ด
ครับ
ที่เป็นแบบ เสียบที่เป็นรูปแบบของ Flash drive เนี่ยเสียบเข้ากับคอมได้
ใช่
และ ยังเป็นที่บันทึกเสียง
ได้ด้วย
Flash drive นักสืบ
ใช่ฮะ
ฮะ
นี่แหละ
แล้วก็มีแบตในตัวของตัวเองด้วย
ฮะ
เอ้ยนี่มันบวมอะครับคุณตั้มมันจะระเบิดไหม
ไม่นะ
อ๋อมันเป็นรูปทรงของมันคือ
รูปทรงเนี้ย
ตรงนี้ตรงตรงตรงนี้หนาหน่อยตรงปลายจะบาง
หนาหน่อย ใช่หนาหน่อย
แล้วตรงเนี้ยตรงตรงปลายมันอีกฝั่งหนึ่งเหมือนจะ เอาที่ห้อยโทรศัพท์ อ่าใช่ไหมคุณตั้ม
เจ้าไง
ตรงนี้ครับตรงปลายตรงปลายตูดมันฝั่งนี้เนี่ยมันเหมือนแบบมีรูรูให้เรา
ได้นะได้ได้ได้
เอาไปเอาร้อยเชือกเพื่อไป
ได้ได้เลย
เนี่ยเราก็ห้อย เอาเชือกมาห้อยแล้วแขวนคอไว้ทำเป็นเหมือนเราห้อย
มาแขวนคอ
Flash drive
เออ
แล้วก็กดเปิดสวิตช์ปุ๊บ
ใช่
คราวนี้
เดินไป
เดินไปครับแอบไป แถวไหนก็ตามเปิดสวิตช์บันทึกเสียงเก็บไว้เลย
ฮะ
อ่า
อืม
หรือไม่ก็คราวนี้ครับอ่าแฟนอยู่บ้านเราไปทำงาน
อ่า
อืมอ่า เปิดสวิตช์ทิ้งไว้
ฮะ
ตอนเย็นกลับมาเปิดสวิตช์แล้วก็ไปเสียบคอม
ใช่
ไฟล์ที่บันทึกไว้เป็นไฟล์
เอ็ม พี สาม ครับ
เอ็ม พี สาม เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี เลยป่ะอย่างงี้
ยังไม่ดู bitrate
ยังไม่ได้ดู bitrate นะน่าจะหกสี่ก็พอแล้วเนาะหกสี่ก็เหลือเฟือแล้ว
อืม ฮะ
เพราะเราต้องการแค่เสียงพูด
ฮะ
ตัวนี้เขาบอกว่ารับเสียงไกลที่สุดได้
ห้าสิบเมตรแต่จริงก็เปล่าไม่รู้
ห้าสิบเซนเปล่า
นี่แหละผมก็
ห้าสิบเมตรเลยเหรอ
ใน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 รีวิวเขาบอกงี้
อ่ะ งั้นเดี๋ยวขอไฟล์ที่สองต่อนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์อันที่สองปุ๊บ
ฮะ
อันนี้ผมอยู่ใกล้ห่างจากผมประมาณสามสิบเซน
ครับ
คุณตั้มก็สามสิบเซน
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปอยู่ห่างนะครับ ตอนนี้อยู่ห่างจากผมประมาณ หกสิบเซนคุณตั้มครับพูดหน่อยครับ
เอาแล้วหนึ่งสองสาม
คุณห่างจากคุณตั้มประมาณหกสิบเซน
ฮะ ห่าง อันนี้หกอันนี้ห่างเลยฮะผมยิ่งห่างเลยฮะ
อ่าครับผมของคุณตั้มประมาณหกถึงหกสิบถึงเจ็ดสิบเซน
ฮะ
อันนี้เสียงจ่อปากนะครับอ่าคุณตั้มครับ
ฮะ
อ่าอันนี้เสียงใกล้คุณตั้มอ่าใกล้เลย
เน็ตจอ เทสหนึ่งสองสามอ้าว
อ่าเดี๋ยวปิดสวิตช์นะครับผม อ่าปุ๊บอ่านี่คือไฟล์ที่สองที่เราอัดไว้แล้วอีก
ฮะ
ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ครับอย่างนี้แหละ
โอ้โห มันอะไรจะเวอร์วังอลังการขนาดร้านอันนี้ ซื้อจากร้านในไหน
ในเฟซ
เฟซอีกแล้ว
เฟซอีกแล้ว ฮะ
ชื่อร้านว่าขอบอกได้ไหมครับ
เครื่องอัดเสียง ยู เอส บี
เครื่องอัดเสียง ยู เอสบี
ยู เอสบี
เออเขาใช้ชื่อนี้แต่เราเรียกว่า Flash drive นักสืบ
ใช่
อ่า เพราะว่าเราคิดว่ามันเหมือน Flash drive นักสืบมากกว่า
ตอนตอนแรกอ่ะไม่นึกไม่ไม่ไม่ของไม่มาแล้วผมก็นึกว่าเป็นเครื่องกลมๆโอ้โหพอเครื่องมาเนี่ยว้าวมันก็
อ่า
card reader นะ
เออมันคือ card reader ที่อัดเสียงได้
ใช่
อ่า แล้วตัวนี้ครับ รีวิวให้ดี
ต้องมีราคานะ
ต้องมีราคา เออ
อืม
ราคาเท่าไหร่ครับ
เครื่องเดียวเนี่ย หกร้อยสี่สิบสี่บาท
หกร้อยแฟลช Flash drive ไม่มีไม่มีการ์ดให้ด้วยนะ
ใช่ไม่มีการ์ด
การ์ดต้องซื้อเอง
ฮะ
เดี๋ยวนี้แปดกิกเท่าไหร่เก้าสิบเก้าบาท
ไม่แน่ใจ
เก้าสิบเก้าร้อยต้นๆเนี่ยแหละ
ไม่ไม่เล่นแล้วมั้งแบบกิ๊ก
อ่า ก็
พวกเรา
ก็ใส่ไปสักหกสามสองสูงสุดสามสอง
สามสอง
อ่าใส่สิบหกก็ได้นะตรงกลางๆ
ใช่แต่ถ้ามากกว่านี้
สิบหกสิบหกก็ร้อยกว่าบาทสองร้อย
มากกว่านี้ไม่อ่านนะ
อ่า ต้อง format เป็นแบบไหนแฟลชสามสอง
อ้าวไม่แน่ใจผมไม่เคย format
อ๋อไม่ได้ format ก็คือเสียบไปใช้เลย
ใช้ไปให้เลย
อย่างนี้ ไม่แน่ใจถ้าเป็นแฟลชสามสองเราก็เอาไปเสียบกับลำโพงที่มี ยู เอส บี ก็น่าจะเปิดได้นะ
ฮะ ครับ
อ่าอุปกรณ์ตัวนี้ ก็ได้จากร้านใน Facebook ใช่ไหม
ครับ
หนึ่งตัวหกร้อย
สี่สิบสี่บาท
เออแล้วเขามีโปรไง
สองตัวเก้าร้อย
สองตัวเก้าร้อย
ฮะ
เออมีเก็บเงินปลายทางไหม
ครับ
โอ้ เออบวกค่าส่งป่ะ
ไม่มีครับฟรีฟรี
ฟรีค่าส่ง
อีกแล้วฮะ
อ่าแต่ว่าคุณต้องไปซื้อการ์ดเอง
ครับ
อ่า
ถ้ามีการ์ดอยู่แล้วก็
บอกร้านได้ไหมบอกร้านได้ไหมตัวนี้
มีฮะ
ชื่อร้านว่า
เอ่อเครื่องอัดเสียง ยู เอส บี
เครื่องอัดเสียง ยู เอส บี นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็น
ฮะ
uh, New Gadget ที่เรานำมาแนะนำกัน
ครับ
ผมขอเรียกมันว่า Flash drive นักสืบนะครับผมก็ห้อยห้อยหัวไปที่ไหนเอ้ยไม่ใช่ห้อยคอไปที่ไหนก็ได้นะครับอ่ะเอ่อคุณตั้มเองให้
นักสืบ คอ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 
ลองให้เพื่อนๆไปฟังคุณภาพเสียงกันเองดีกว่าเนาะ
ครับ
อ่าโอเคครับยังไงก็ตามต้องขอขอบคุณคุณชลิตกุหาทองมากๆที่นำอุปกรณ์มาให้เรารีวิวกันในวันนี้นะครับผม
ครับ
อ่าก็ มีอะไรที่น่าสนใจมาร่วมรีวิวกันอีกเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ก็กับ Flash drive นักสืบแล้วก็
นักสืบ
Black Hammer Audio Light M ห้าร้อย เอ็ม แอล กันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วใครสนใจก็
ครับ
ลองตัดสินใจกันดูให้ดีเพราะว่า เราเคยมาพูดถึงปากกานักสืบกันด้วยนะตอนนี้มีเป็น Flash drive นักสืบ
มันอะไรครับประกันนักสืบ
ก็เห็นณดุดเข้ามารีวิวอ่ะเออ
อ๋อ อัดเสียงอีกอยากอัดเสียงเหรอฮะ
คืออันนั้นทั้งกล้องด้วยมีกล้องด้วยโอ้โห
โอ้โห
แต่กล้องนี่ขนาด วี จี เอ เลยนะ
อุ้ย
ภาพหยาบๆออกมาหน่อย
โอ้โห
อ่าทั้งเสียงทั้งกล้อง
โอ้
อ่ะเดี๋ยวไงก็ตามแต่อันนี้อัดเสียงอย่างเดียวครับสำหรับในส่วนของ Flash drive นักสืบอ่าก็ลองตามที่ร้านที่คุณตั้มบอกไว้ได้นะครับหรือลองหาในส่วนของอ่าเพจต่างๆหรือ
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
Lazada Shopee กันได้ไปติดตามรับฟังเสียงแล้วเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดันแล้วดันแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ่า
ฮะ
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ดันแล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็มาจากเสียงให้เราเลยฮะ
ฮะอ่ะเดี๋ยวนะครับตอนนี้อันนี้เราเปิดจริงแล้วใช่ไหมครับ
ครับเปิดจริงเลยฮะ
อ่ะอ่ะเราผมสมมุติว่าคุณตั้มเปิดแล้ววางไว้กับโต๊ะอ่าปกติมันต้องเอาฝั่งไหนขึ้นอ่ะ
ทางไหนก็ได้
ฝั่งไหนก็ได้นะครับอ่ะ
สี่ทิศรอบทิศทางเลยอ่ะ
อ่ะ สวัสดีครับตอนนี้นะครับผมก็เราก็จะมาเอ่อเราจะมาพบกับคุณหม่อมถนัดแดกครับสวัสดีครับคุณหม่อมถนัดแดกครับ
ฮะ ไม่ใช่แล้ว
อ๋อไม่ใช่เหรอครับ
อืม
สวัสดีครับพี่พีทอีทแหลกครับผม
ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
สวัสดีครับคุณอ่า พันบุรณะฮิรอนครับผม
นะไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่
ปล่อยมันไปเถอะ
สวัสดีครับคุณ เอ่อเต็มเต็มเต็มมี่ คนเห็นผีครับผม
ฮะ อะไรเหรอ <laughs> นี่ยกยก
ช่วงช่วงนี้คนดังเขาเยอะ
นี่ยกมาแต่ละคนนี่คือ อื้อหือมึนมึนตึ๊บเลยแต่ละคนเนี่ยไม่ไม่เข้าใจว่า
เอาเลย ช่วงนี้เขามีแขกรับเชิญค่อนข้างเยอะนะ
อืม
เออ ซึ่งซึ่งตอนนี้เราเราก็บันทึกเสียงไว้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายรายการนะครับผมผมจะเอาเสียงที่ถูกบันทึกลงในเนี้ย
ฮะว่า ฮะ
ไปเปิดในท้ายรายการให้เพื่อนๆฟังไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางทีมงานจะทันไหมอ่ะแล้วยังไงครับถ้าผมจะหยุดอัดอ่ะคุณตั้ม
ฮะ ก็ดันสวิตช์ลง
ไหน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 ผมขอดันผมขอดันอ่า
ดันเลยฮะเดี๋ยว
อ่าอ่า
เอ่อแป๊บนึง
อ้าวอยู่ไหนครับตอนนี้ เอาวางเครื่องอัดแล้วเครื่องอัดอยู่ไหนคราวนี้ไม่รู้โดนโดนแฮปไปแล้วครับผม
ไม่ ขออยู่นี่
อ่าอ๋อนี่ครับดันปึ๊บประมาณสามสิบเซน
ครับ
คุณตั้มก็สามสิบเซน
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปอยู่ห่างนะครับตอนนี้อยู่ห่างจากผมประมาณ หกสิบเซนคุณตั้มครับพูดหน่อยครับ
โอ้โห เอาแล้วหนึ่งสองสาม
ห่างจากคุณตั้มประมาณหกสิบเซน
ฮะ ห่างอันนี้หกอันนี้ห่างเลยฮะโหยิ่งห่างเลยฮะ
อ่าครับผมของคุณตั้มประมาณหกถึงหกสิบถึงเจ็ดสิบเซน
ฮะ
อันนี้เสียงจ่อปากนะครับอ่าคุณตั้มครับ
ฮะ
อ่าอันนี้เสียงใกล้คุณตั้มอ่าใกล้เลย
แล้วจะ เทสหนึ่งสองสามอ้าว
อ่าเดี๋ยวปิดสวิตช์นะครับผม อ่าปึ๊บ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย